สวัสดีเพื่อนชาวเกม Zenless Zone Zero ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้อยู่กับผม OverMos Channel แล้วก็ในคลิปนี้เราจะมาสรุปไลฟ์ Official ประจำ patch สองจุดหก กัน ซึ่ง patch นี้บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มมาก เขาอัปเดตมาค่อนข้างเยอะเลยฮะ ทั้งตัวละครตัวใหม่ กิจกรรม เนื้อเรื่อง ตู้กาชา มี skin ด้วย แล้วก็ปรับปรุงต่างๆเนี่ย ปรับปรุงมาค่อนข้างเยอะ รวมไปถึงฮะ เขามีของแจกเซอร์ไพรส์ บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอน เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะมาสรุปภาพรวมสั้นๆ เข้าใจง่ายคลิปเดียวครบจบฮะ เหมือนเดิมก่อนมาชมกันก็ฝากกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ไปชมไปเลยฮะ สำหรับในส่วนอย่างแรกเลยนะฮะ เราดูกันที่ พี วี Teaser ประจำ patch สองจุดหก กันฮะ ก็เปิดมาได้น่าสนใจมาก เป็นเนื้อเรื่องของตัวละครตัวใหม่กลุ่มแก๊งไอดอลทั้ง สาม คนฮะ แล้วก็มีการจัดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตด้วย เรียกได้ว่าเป็น พี วี ที่น่าสนใจ ใครอยากชมเต็มๆฮะ ก็ไปชมกันเลย ช่องทาง Official มีลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ถัดไปฮะ เราเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า เริ่มดูกันที่เนื้อเรื่องฮะ patch หน้าเนี่ยเราจะเล่นเนื้อเรื่องอยู่ที่หนึ่งบทในการคิดว่าน่าจะเป็นบทสลับฉากฮะของ สองจุดหก เนาะ เกี่ยวกับงานเทศกาลที่มีชื่อว่าฉลองแครอททองคำฮะ เราได้เจอกับกลุ่มไอดอลทั้ง สาม คน มีการจัดงานคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตอะไรด้วย ก็เรียกว่าเป็นเนื้อเรื่องที่น่าสนใจและคิดว่าน่าจะชิลๆผ่อนคลายเป็นหลักเนาะสำหรับเนื้อเรื่องตรงนี้นะฮะ ใครรอชมก็ patch หน้าได้ชมได้ติดตามกันแน่นอนนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูที่ตัวละครตัวใหม่ของ patch สองจุดหก กัน ก็จะมาอยู่ที่ สอง ตัวละครเนาะ เริ่มดูที่ตัวละครแรกเลยก็คือตัวของน้อง Sunna ฮะ Sunna เนี่ยจะเป็นตัวละคร support ธาตุกายภาพ จุดเด่นเลยของน้อง Sunna เนี่ยก็คือจะเน้นเล่นกับตัวละคร damage สายโจมตีรุนแรง และก็สาย Anomaly เป็นหลักเลยฮะ สองสายนี้ คือน้องเนี่ยสามารถ buff ได้เสริม damage ได้จากนอกสนามแล้วก็เล่นได้ง่ายมากตามภาษาตัวละคร support เลยฮะ ทีนี้เรามาที่ความสามารถคร่าวๆฮะ ตัวของ Sunna เนี่ยสามารถแปะสถานะหรือว่าแปะ debuff ใส่ตัว monster ได้ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวสายโจมตีรุนแรง หรือว่าสาย Anomaly เนี่ยไปโจมตีฮะ จะมีการระเบิด damage เสริมขึ้นมา แล้วมันคิด damage จากตัวละคร ดี พี เอส ด้วย เรียกได้ว่ามี damage เสริมค่อนข้างแรงแน่นอนฮะ คาดไปฮะในเวลาเล่นจริงเนี่ยตัวของน้อง gameplay ง่ายมาก เราจะเน้นการใช้งาน skill อี เอ็กซ์ แบบเสียพลังงานเป็นหลักเลยฮะ เมื่อเรากดใช้งานแล้วฮะตัวของน้อง Sunna เนี่ยจะมีการอัญเชิญตัวของแมวสีชมพูออกมา แล้วก็เข้าสู่สถานะพิเศษตรงนี้ แถมตัวของน้องเนี่ยจะมีท่าโจมตีประสานกับตัวของแมวชมพูตัวเองด้วย ก็เรียกว่าน่ารักมาก ที่สำคัญตัวของ Sunna เนี่ยจะเปิด Ether View ตรงนี้ทันทีเลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี buff ฮะพลังโจมตีให้กับทั้งปาร์ตี้ด้วย น่าจะ buff ได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ buff เนี่ยเป็น buff ทั้งปาร์ตี้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวของน้องเนี่ยก็สลับตัวออกนอกสนาม เท่านี้คือจบแล้ว ในสนามเนี่ยก็จะมีตัวของแมวชมพูในการโจมตีทำ damage ไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวละคร damage โจมตี ติดสถานะ buff เนี่ยตัวของซูก็จะโดน damage อีกฮะเรียกได้ว่าตัวของน้องภาพรวมแล้ว ก็คือเน้น buff เอ ที เค ทั้งทีมไปหลักฮะช่วยเสริม damage ได้จากนอกสนามด้วยแล้วก็เล่นได้ค่อนข้างง่ายใครที่มีตัวละคร damage สายโจมตีรุนแรงสาย Anomaly ก็เลยได้ว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะมาดูที่ตัวละครอีกหนึ่งตัวกันบ้าง ก็คือตัวของน้อง Aria ฮะ Aria เนี่ยจะมาเป็นตัวละครสาย Anomaly ธาตุอีเทอร์และก็จุดเด่นฮะแน่นอนตัวของ Aria เนี่ยเป็นตัวละคร ดี พี เอส damage หลักฮะเน้นการชาร์จโจมตีเป็นหลักเลย แล้วก็เป็นตัวละครที่มี burst damage ได้แรงมากๆ โดยเฉพาะสู่ที่ติดสถานะ Anomaly อยู่ฮะแต่ว่าน่าสนใจมากตัวนี้ ตัวของน้องเนี่ย gameplay ฮะจะเน้นไปที่การชาร์จโจมตี โดยการชาร์จโจมตีเนี่ยจะมีอยู่ที่ สาม ขั้น สาม ระดับเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเก็บขั้นสุดท้ายได้ มันจะโจมตีได้แรงที่สุดเพียงแต่ว่ามันจะใช้เวลาที่นานมากเพราะฉะนั้นฮะเราจึงมี stack ช่วยในการเก็บ ถ้าเกิดว่าเรามี stack ฮะไอ้สีเขียวอยู่ที่พื้นเนี่ยมันจะมีการดึงแล้วก็ดูดเข้ามาฮะ แล้วเราเนี่ยจะชาร์จโจมตีขั้นสุดท้ายได้ไวมาก เราสามารถสแปมชาร์จได้เรื่อยๆ ซึ่งข้อดีเลยถ้าเกิดว่าเราชาร์จเต็มเนี่ย แล้วศัตรูเนี่ยติดสถานะ Anomaly อยู่นะจะเป็น Anomaly อะไรก็ได้ เราทุ่มโจมตีลงไป มันจะเกิดเป็นตัวของ A Boom ทันทีเลยฮะ และยิ่งมอนติด stun อยู่ก็ยิ่งโดน damage ได้แรงขึ้นเข้าไปอีก เท่ากับว่าเวลาเล่นจริงของตัว Aria เนี่ย เราจะเน้นใช้ stack ฮะ เพื่อทำให้เราเนี่ยชาร์จโจมตีได้เร็วขึ้น ได้รัวขึ้น แล้วก็สแปมฮะ ถ้าชาร์จโจมตี เน้นทำ damage A Boom กับตัวศัตรูไปเลยอะไรประมาณนี้ฮะ แล้วก็ตัวของ stack เนี่ยวิธีการเก็บหรือวิธีการหาง่ายมากแค่เรากดใช้งาน skill อี เอ็กซ์ ก็จะมีการ drop แล้ว หรือว่าใช้งานความสามารถอื่นๆ ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าการเปิดตัวของ Ether Well เนี่ยก็จะมีการให้ตัวของ stack ตรงนี้เช่นเดียวกันฮะ ก็จะเน้นไปที่การทำ damage เป็นหลักอย่างเดียวไปเลยฮะ ใครกำลังมองหาตัวละคร damage สายสถานะ เน้นทำ A Boom รัวๆแรงๆเลยเนี่ย Aria ก็ถือว่าเหมาะน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะ นอกจากตัวละครใหม่แล้วก็ยังมีตัวของ Bangboo ใหม่ เฉพาะของสายไอดอลด้วย คือเราจะเป็นต้องใส่ทีม อย่างน้อยเนี่ยเป็นไอดอลสองคนขึ้นไปเท่านั้นฮะ Bangboo ตัวนี้ดีมาก เป็น Bangboo cheer up เนาะ สามารถ buff เอ ที เค ทั้งทีมได้ และก็ buff ทางด้านของฟื้นฟู เอช พี ทั้งทีมได้ ได้ทั้ง heal ด้วยทั้ง buff ด้วย อันนี้ถือว่าใช้งานดีและก็เหมาะมากๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนหัวข้อต่อไปนะฮะ เรามาดูที่ตู้กาชากันบ้าง ตู้กาชาครึ่งแรกมาเป็นตัวของ Sunna ก่อนเลย แล้วก็ตู้กาชาครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวของน้อง Aria ฮะ เป็นครึ่งแรกครึ่งหลังเนาะ ทีนี้ถัดมาฮะ เรามาดูที่ตู้กาชา rerun รอบนี้ rerun เติมเหมือนกัน rerun แรกฮะ ครึ่งแรกเป็นของอาจารย์ Yixuan ใครรออาจารย์อยู่อาจารย์กลับมาแล้วฮะ อยู่ที่ครึ่งแรกเนาะ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยจะเป็นตัวของน้อง Yuzuha ก็กลับมาแล้วเช่นเดียวกันฮะ ตู้กาชาจะมีแค่สี่ตู้ตามนี้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะฮะมาที่หัวข้อ skin ฮะ patch นี้เขามี skin ใหม่มาอีกแล้วแล้วมาถึงสามชุดเลยแล้วว่าทำชุด skin กันไวมากชุดแรกฮะเป็นชุดของน้อง Sunna ก็ออกแนวเป็น maid หน่อยคือน่ารักมากๆสำหรับชุดนี้ฮะใครที่รอซื้อก็สามารถซื้อได้เพราะช่วงนี้เนี่ยที่เขาเข้านะฮะมันจะลดราคาลงด้วยก็จะเป็นประมาณนี้ชุดที่สองฮะแน่นอนก็จะเป็นชุดของน้อง Aria อันนี้ก็น่ารักมากๆเช่นเดียวกันฮะที่สำคัญมันจะมีชุดของคนที่สามด้วยแต่ว่าตรงนี้ตัวละครยังไม่เข้าถ้าเข้าเนี่ยก็จะมีชุดของน้องไอดอลอีกหนึ่งคนด้วยแล้วก็การลดราคาของทั้งสามชุดเนี่ยมันจะยาวจะถึงก่อนจบ สองจุดเจ็ด เลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นชุด skin ของอโปกังฟูแพนด้าฮะอันนี้จะเป็นชุดแจกจากกิจกรรมนั่นเองเนาะแล้วก็ในส่วนหัวข้อต่อไปนะฮะผมพามาที่กิจกรรมทั้งหมดใน patch หน้าซึ่งรอบนี้บอกเลยว่ากิจกรรมเยอะมากๆเริ่มลงที่กิจแรกเลยเป็นกิจหลักประจำแผนกิจนี้เนี่ยเราจะได้ตัวของ skin อโปด้วยแล้วก็ได้หัวม้าสุดปั่นของ เอ็ม ซี ด้วยในกิจนี้นะฮะจะมีกิจย่อยค่อนข้างเยอะเราจะได้รับบทเป็นผู้จัดการของวงไอดอลด้วยแล้วก็มีกิจย่อยที่ทำเนี่ยต้องไปเล่นเพลงกดปุ่มต่างๆให้ถูกฮะหรือว่ากดตามจังหวะเพลงให้ตรงด้วยและก็รวมไปถึงฮะจะมีกิจผ่อนคลายชิลๆอย่างตัวของ Bangboo ฟอร์กายด้วยมีหลายด่านเลยให้เราไปเล่นเป็น co-op ไปเล่นกับเพื่อนๆอะไรประมาณนี้ฮะอันนี้เนี่ยจะรวมทั้งหมดแล้วอยู่ในกิจหลักประจำ patch นี้เลยก็ว่าได้และกิจนี้อย่าลืมเขาแจกเป็นตัวของ skin กังฟูแพนด้าศิษย์พี่ของเราฮะแล้วก็หัวม้าสุดปั่นของ เอ็ม ซี อันนี้ผมอยากได้มากๆเนาะแล้วก็ถัดไปเรามาดูที่การอัปเดต Hollow Zero กันบ้าง จะมีการอัปเดต gameplay ใหม่ใน Hollow Zero นะฮะ ซึ่ง gameplay ใหม่อันนี้จะมีการ reset ใหม่ทุกสัปดาห์ด้วย โดยตรงนี้เนี่ยเวลา gameplay ตอนเล่นฮะ มันจะมีการแบ่งเป็นสองแบบ เป็นทีมต่อสู้หลัก สามคน หนึ่ง Bangboo เหมือนเดิมเลย แล้วก็เป็นทีมสนับสนุนฮะ สนับสนุนเนี่ยเราจะเลือกตัว agent ได้อยู่ที่หนึ่งตัวกับอีกหนึ่ง buff ตรงนี้ ซึ่งผมมองว่า gameplay เล่นจริงเนี่ยมันไม่ต่างจากเดิมฮะ เข้าไปสู้ monster สู้ไปตามด่าน มีการเก็บกงเก็บการ์ด item ใหม่ๆประมาณนี้ เพียงแต่ว่ามันจะมีปุ่มให้กด agent สนับสนุนได้ตอนเข้าไปสู้จริง ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ แอบเล่นคล้ายๆเดิม แล้วก็ต่อมาฮะในหน้าเมนูของ Hollow Zero เนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยด้วย ก็คือในหน้าเมนูหลักเนี่ยโหมดที่เล่นประจำเล่นบ่อยๆเนี่ยมันจะหาง่ายอยู่ด้านบนอยู่อันแรกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ในหน้ารวมของรางวัลเนี่ยเราสามารถเลื่อนดูได้เลยฮะว่าโหมดไหนอันไหนเนี่ยเรายังเก็บเพชรไม่ครบ เราสามารถกดไปทำโหมดได้เลย ก็จะช่วยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นสำหรับใครเนี่ยกำลังมองหาที่เก็บเพชรอยู่นั่นเองฮะ และก็ต่อไปสำหรับ Hollow Zero อันสุดท้าย อันนี้ผมชอบมากฮะ ลดภาระผู้เล่นสายดอง เขาจะมีระบบใหม่เรียกว่าการกวาดล้าง ก็คือเราเนี่ยสามารถใช้บัตรนี้ในการผ่านได้ในคลิกเดียวฮะ ด่านไหนที่เรายังติดอยู่ ด่านไหนที่เราเนี่ยยังเล่นไม่ผ่านฮะ เราสามารถใช้บัตรนี้กดคลิกเดียว มันจะผ่านเลยโดยที่ไม่ต้องเล่นฮะ และก็ได้เพชรของรางวัลครบจบเหมือนเดิมกับการเล่นปกติเลยฮะสำหรับใครที่เป็นสายดองยังเล่นไม่ครบก็อันนี้ช่วยได้ค่อนข้างดีฮะ โดยบัตรเนี่ยสามารถใช้แต้มที่ลง Hollow Zero ไปแลกได้นั่นเองเนาะ แล้วก็ในส่วนกิจกรรมอันต่อไปนะฮะจะเป็นการร่วมฉลองวันแครอททองคำอันนี้ง่ายมากให้เราเนี่ยไปหาเพื่อนๆหา เอ็น พี ซี ต่างๆฮะทำการคุยทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับเพชรแล้ว อันนี้เป็นกิจผ่อนคลายง่ายๆ ชิวๆเลยอีกหนึ่งกิจเนาะ แล้วก็ในส่วนกิจกรรมอันต่อไปฮะจะเป็นกิจกรรมดูหนังกับตัวละครต่างๆ อันนี้คล้ายๆเดิมเลย เข้าไปดูหนังกับตัวละครต่างๆ มีการเลือกตอบคำทงคำถามด้วยนั่น แล้วก็ได้เพชรไปเป็นกิจเก่าเล่นกันเป็นอยู่แล้ว ถัดไปฮะก็เป็นกิจเก่าที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบ เป็นกิจถ่ายรูปตอนต่อสู้ฮะ สามารถเลือกใส่ฟิลเตอร์ใส่กรอบรูปต่างๆนานาได้ตามเงื่อนไข แล้วก็จะผ่านฮะก็จะเป็นประมาณนี้ กิจอันต่อไปอันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน อันนี้เนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือไอดอลหน้าเว็บไซต์กิจนี้ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปเล่นได้แล้ว แต่เห็นหลายคนบอกว่ากิจนี้มันยังมีบั๊กอยู่ไม่แน่ใจว่าเขาแก้หรือยัง ถ้าเขาแก้แล้วก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะฮะ แล้วก็อันต่อไปนะฮะจะเป็นกับอันเก่าที่มีการอัปเดตใหม่ฮะก็คือเป็นกิจการจำลองจุดวิกฤต อันนี้เนี่ยจะให้เราเข้าไปเล่นในด่านต่างๆเนาะแต่เขามีการปรับใหม่ฮะมีการปรับลดเส้นทางให้สั้นลงทำให้เราไม่จำเป็นต้องเล่นเยอะแล้ว เราประหยัดเวลาขึ้นก็พอสมควร ถ้าใครเล่นครบจบทันก็จะรับเป็นเพชรไปเป็นประมาณนี้เลยฮะต่อไปเกมอันสุดท้ายแล้วอันนี้ง่ายมากฮะจำเกมเขาเนี่ยเข้าไปใช้คูณสองต่างๆนานาใช้พลังงานนะฮะคูณสองแล้วก็เราจะได้มาเปิดแผ่นการ์ดด้วยแผ่นการ์ดก็จะให้เป็นเพชรแล้วก็มีของรางวัลเพิ่มเติมด้วยสำหรับในส่วนกิจกรรมทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากสำหรับ patch นะฮะต่อไปเราจะมาดูกันที่การอัปเดตระบบอื่นๆเล็กน้อยฮะเขาจะมีการอัปเดตกรอบรูปอันใหม่ฮะเป็นฟิลเตอร์เพิ่มเข้ามาฉลองวันแครอททองคำเนาะแล้วก็ถัดไปเขาจะมีการลดแอนิเมชันตอนฟาร์มด้วยคือตอนจบนะฮะเราปรับได้ไปที่ตั้งค่าเลยปรับให้มันสั้นลงหรือว่าใครชอบแบบเดิมก็ไม่ต้องปรับอะไรอยู่แบบเดิมก็ได้เหมือนกันฮะถัดไปก็จะเป็นการแสดงผลในโหมด เอช ดี ดี ก็คือมันจะขึ้นบอกแล้วว่า map ไหนหรือว่าโซนไหนเนี่ยเรายังเก็บไม่ครบมันจะขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์บอกเลยถ้าเกิดครบก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ครบก็แล้วแต่ว่าเราจะขาดเท่าไหร่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะแล้วก็ต่อไปสุดท้ายเราสามารถกดล็อกตัวละครที่เนี่ยต้องการจะปั้นอยู่แล้วได้ทำให้เราฮะรู้ว่าเราขาดอะไรบ้างต้องไปฟาร์มของอันไหนก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นตอนเราฟาร์มหาของให้ตัวละครเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับหัวข้อสุดท้ายคือของแจกสุดเซอร์ไพรส์ที่เขาบอกเรามาฮะเริ่มดูที่อันแรกเลยถ้าเกิดว่าเราเปิดกลุ่มไอดอลขึ้นมาฮะหนึ่งตัวสองตัวสามตัวเนี่ยเราจะรับของรางวัลตามตัวละครที่เรามีใน ไอ ดี ฮะถ้าเกิดว่าเรามีแก๊งไอดอลหนึ่งตัวเนี่ยเราจะได้ที่ห้อยถ้าเกิดว่าสองเนี่ยเราจะได้ทีมก็ค่อนข้างน่ารักมากถ้าเกิดว่าครบสามคนเลยเนี่ยเราจะได้พื้นหลังเคลื่อนไหวฮะก็น่ารักมากแถมของรางวัลตรงนี้เป็นของรางวัลที่อยู่ถาวรฮะเราจะไปได้แก๊งไอดอลมาตอนไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดได้มาก็สามารถรับไปเลยตรงนี้เป็นของรางวัลที่อยู่ตลอดไปอยู่ถาวรเนาะถัดไปฮะเขาจะมีการ buff ตัวละครขึ้นมาอีกแล้วอีกสองตัวก็คือตัวของพี่หมา ไรคาออน แล้วก็ตัวของฮารุมาสะมีการปรับ buff ขึ้นมาไปแล้วทั้งคู่เลยใน patch หน้าเนาะ แล้วก็ต่อไปอันนี้รู้กันอยู่แล้วก็คือเป็นการแจก skin ของอโปกังฟูแพนด้าจากกิจกรรมฮะ แต่ก็เหมือนเดิมจะมีการแจก สิบ โลลุง สิบ โล Bangboo แล้วก็ต่อไปฮะน้องเจ้าที่เขาแจกเนี่ยก็ยังคงสามารถรับได้อยู่เผื่อใครที่เพิ่งมาเล่นหรือว่ายังไม่ได้รับนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็นไฮไลท์ของแจกเด็ดสำคัญเลยฮะ อันนี้เขาแจกเพิ่มเข้ามาเลย แจกเป็นบัตรรายเดือนแบบพิเศษด้วย แล้วก็แจกเพชร สามร้อย ด้วย เบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยเขาแจกมาอยู่ที่ สามพันสามร้อย เพชร ถือว่าเยอะฮะ บัตรรายเดือนอันใหม่เนี่ยคืออะไร มันคล้ายๆบัตรรายเดือนอันเก่าเลยฮะ มันจะได้วันละ เก้าสิบ วันละ เก้าสิบ เพชรฮะ แต่ว่าเราต้องเข้ามา login ทุกวันฮะ ถ้าเกิดว่าใครมีบัตรรายเดือนอันเก่าแล้ว มันจะไม่ทับกันฮะ เราได้ทั้งอันใหม่ด้วย และได้ทั้งอันเก่าพร้อมกันในหนึ่งวันเลย ก็ถือว่าเป็นเพชรที่ได้เพิ่มขึ้นมานั่นเองเนาะ แล้วก็อันต่อไปฮะ อันนี้เป็นทีเด็ดเลยก็ว่าได้ จะเป็นการแบ่งรางวัลสุดพิเศษฮะ มันจะให้เราเข้าไปล็อกอิน เจ็ด วัน ใช้พลังงานทำแบตเตอรี่อะไรให้เรียบร้อย แล้วเราฮะก็สามารถรับของรางวัลได้ รายวันเนี่ยได้อยู่ที่ สามสิบ เพชรฮะ รวม เจ็ด วันก็อยู่ที่ สองร้อยสิบ เพชรเนาะ แล้วก็มีของอื่นๆด้วย ซึ่งทีเด็ดเลยมันอยู่ที่การแจกรางวัลใหญ่ฮะ ในวันที่ สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ฮะ เขาจะมีการจับรางวัลใหญ่โดยการใช้ตา Bangboo ที่เขาแจกมารายวันที่เราเล่นเนี่ย ให้เรากดเข้าไปเข้าร่วมรับรางวัลฮะ ซึ่งรางวัลเนี่ยเขาจะนับจากผู้เล่นที่กดเข้าไปกี่คนกี่คนก็แล้วแต่ฮะ กับจำนวนเพชรทั้งหมดฮะที่เขาบอกว่า สี่พัน โพลีโคมเนี่ย แล้วก็มาหากันฮะว่าเราจะได้คนละเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเราจะได้คนละเยอะเท่าไหร่ฮะ แต่คิดว่ารวมๆแล้วเนี่ยก็น่าจะมีสัก สิบ โล คิดว่าก็น่าจะได้ฮะ อันนี้คิดว่าน่าจะได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะ แล้วก็สุดท้ายแล้ว เขามีการแจกของที่ระลึกของเกมด้วย ก็คือเป็นแครอททองคำตามภาพเลยนะฮะ ก็จบกันไปนะฮะสำหรับการสรุปไลฟ์ Official Patch สองจุดหก patch หน้า ถือว่าจัดหนักจัดเต็ม มีอะไรอัปเดตมาค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกัน เอาเป็นว่าเพื่อนคิดยังไงกับ patch หน้ารออะไรอยู่ หรือว่ามีข้อมูลอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็ลองมาคุยกันได้ คอมเมนต์กันได้ทางด้านล่างคลิปไปเลย แล้วก็สุดท้ายเช่นเคยฮะ ก่อนจากกันไป ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฮะฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมเนาะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย